อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ คุณลุงอ่อนจันทร์นะคะ ก็กำลังมา เอาหน่อกล้วยที่ถกกันที่ป้า บอกว่ามันคืออะไรยังไงอะเนาะ ว่าออกเครือยังไงต้นกล้วยถึงสามารถต้นเดียวออกเครือ5เครือ ที่ถูกก็คือของคุณลุงอ่อนจันทร์นะคะที่เข้าใจว่า กล้วยต้นเดียวมันสามารถออกพร้อมกันได้ถึง5เครือนะคะ จริงๆแล้วมันออกพร้อมกัน5เครือ ไม่ใช่ออกทีละเครือนะคะ ต้นเดียว ออกครั้งเดียวนั่นแหละค่ะ แต่ครั้งละ5เครือ ถูกของคุณลุงอ่อนจันทร์นะคะ ที่ป้าเปียกเข้าใจว่ามันไม่น่าจะออกได้พร้อมกัน5เครือ มันจะออกคนละครั้ง แล้วก็ออกมา5เครือ มันจึงจะตัดต้นทิ้ง อันนั้นคือไม่ใช่เนาะ ถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะห่างไกลจากสายพันธุ์ของกล้วยเกินไปใช่ไหมคะ เหมือนที่ป้าเปียกเข้าใจ ออกมาเครือหนึ่งตัดไปแล้วก็จะออกมาเครืออื่นอีกแบบนี้ไม่ต้องตัดต้นกล้วยทิ้ง อันนั้นคือไม่ใช่นะคะ ที่ถูกก็คือ ออกมาพร้อมกันเลยถึง5เครือนะคะ แต่ว่ามันก็
แล้วแต่
แล้วแต่ว่า ดินด้วย การบำรุงดูแลด้วยนะคะ ของคุณตานี่บอกว่าเคยออกมาพร้อมกัน2เครือ แต่5เครือนี่ยังไม่ได้ออกนะคะ แต่ก็หน่อนี้ไม่เคยได้อยู่ดีมีสุขนะคะ มีแต่คนอยากได้ คุณยายบอกว่าไปที่กาฬสินธุ์นี่3หน่อแล้วนะคะ ที่ญาติพี่น้องก็คงจะมา เยี่ยมแล้วก็เอาไปเพื่อที่จะเป็นพันธุ์ทำพันธุ์เนาะ ตอนนี้คุณลุงอ่อนจันทร์ก็ได้แล้วหน่อหนึ่งนะคะ ขุดมาเหลืออีก1หน่อใช่ไหมคุณลุง เหลืออีก
บ่นอเดียวพอ
ไม่ค่ะเอาหน่อเดียวแม่แต่ว่าพูดถึงว่าเพิ่นยังมีหน่อไว้ให้ไหมน่ะนะ
นอเดียว เอาไว้เยอะ
ยังมีหน่อไว้ให้คุณตาเหลืออีกหน่อหนึ่งแล้วก็อีกต
เพ้ราะว่าถ้ามันไม่ออกจริงๆมันก็สิได้ตัดต้นมันบ่ต้นเก่า
นใหม่นี้ใช่ไหม
ต้นเก่านี่ต้องเอาออก
เอาต้นเก่าออกมันก็จะในบาทต้นนี้ก็สิออก
อ๋อ
แต่มันก็ มันอาจจะมีเครือเดียวก็คือ
เอามีดตัดเอาไปกินเอา
กัน
ค่ะตอนแรก
ไปทุบกินนะ
บ่
คุณตาบอกว่ามันออกถึง2 เครือเลยนะคะ
บ่เป็นหยังแม่เอาไว้นะบ่ต้องเอามันให้มันสุกก่อนมันบ่ทันนะ
ที่เคยเห็นแต่มันก็ยังไม่ได้ออก 5เครือเหมือน
มันชุก
เอามาห่อไว้
ที่
แล้วเด้มันชุกแล้ว
ก่อน สุกอยู่
ต้นพันธุ์ที่คุณตาไปเอามาจากภาคเหนือก็คือคุณตาถ่ายรูปมามันมี5เครือจริงๆนะคะ
ไว้ก่อนอย่าไปเอามัน ไว้ บ่เป็นหยัง
คุณตาก็เลย
คุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อน
เอามานะคะ คุณตาก็เลยเอามาหน่อมาขยายพันธุ์
คุมไว้
แต่ว่าของคุณตาออก กอแรกนี้เพิ่นบอกว่ามี2 เครือนะคะ
กันแม่ง
ยังไม่ถึง5แต่ว่านี่แหละยังไงมันก็เป็นต้นกล้วยพิเศษป้าว่า
แต่ละน้ำมัน
ป้าจะลองเอาไป
น้ำ จะจุ่มไว้
ดูนะคะ เอาไปภาคเพียรเอาดูว่า
จุ่มไว้ซ้ำ
มันจะสามารถออก เครือได้
ลองบ้างนะ รสชาติลองรสชาติ
ไม่เป็นไรค่ะ มันจะสามารถออกเครือได้ถึง กี่เครือก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าได้5เครือนี่ก็โอ้โหสุดยอดเลย ถ้าได้5เครือนี้ก็จะดีมากเลยนะคะแต่ว่าจะ
ใส่กระถางจังหน่อยสองหนอ
ดินจะไม่ดีเหมือน ที่บ้านคุณตาที่บ้านเรามีแต่หินนะคะ แต่ก็จะลองดูล่ะ เอาปุ๋ยใส่ ลองไปปลูกแบบพิเศษพิเศษดูเอาปุ๋ยใส่นะคะ
ได้นะ
ให้ดีๆมันก็อาจจะดีด้วยนะคะ โอ้โห นี่แหละที่บ้านของคุณตาคุณยายนะคะ
ขาวอ่ะสิราคาขาว
ก็จะมี
ว่างไหม ว่างเก็บ
ความเป็นระเบียบเห็นไหมคะ
ขยายเอา
คุณตาขยันมากเลย อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์อื่นธรรมดา พันธุ์ไหนคะแม่
แบบ
แซ่บเนื้อเอาไปอีกน่ะ
อันนี้พันธุ์หยังคะ
กล้วยหอมคือกันกล้วยหอม
นี่ก็หอมทอง
โอ้ หอมทอง
เนี่ย
ตาเอาให้แน่ค่ะ
ไม่ไหน
เอาหน่อกล้วยหอมทองเนี่ยเพราะว่าของเฮามันตายหมดละหอมทอง เอาไปปลูกแทนหน่อยค่ะ นั่นน่ะต้นนั้น
เคยนอนเหรอ
นู่นไปเอาหน่อที่มันโตแล้วนั่น ต้นนั้น หรือว่ามันจะกระเทือนเครือมันแม่
กระเทียมเทียมมันเอาพี่
พี่เด้อพี่
เออ หอมทองคือกันบ่คะนั่น
ต้องคือกัน
หอมทองคือกันที่เขาออกจากนี่ละไปปลูก
จ้าจ้า คุณตาเอาสักหน่อเนี่ย เพราะว่าเอาไป
หมู่นี่หอมท้องกับน้ำหวานนั่นเลยเนาะ โอ้ยคนดูลูกบ่ได้เนาะ
จะรีตนชาติเยอะ
อันนี้คุณลุงก็กำลังจะเอาอีกหน่อหนึ่งนะคะ
ดูหลายนะเพิ่นบ่ให้แม่น พระเจ้าเพิ่นบ่อยากให้ย่างดู
ย่างไปเพิ่น
เพิ่นให้พัก
พอดีเพิ่นย่างไปน่ะเพิ่นจะไปรดต้นนั้นกล้วยไม้ให้ลูกเพิ่นน้ำเจ้าน่ะนะ
ติดกันเท่าไหร่ไงนี่
เอาโลดเอาโลดนะพูด
นอนนี่ ครับลงนี่
เออ เอาทั้งสองหน่อแหละเพราะมันติดกัน หน่อเล็กกับหน่อใหญ่
คือทางสิเอา
เอา ก็หอมทอง แต่ว่าทำไมตาบอกว่ามันมีกล้วยน้ำว้าด้วยมันจะถูกหอมทองไหมล่ะนี่
บ่เกี่ยวกันนะ
ว่ามันสิตืกพันหอมทองบ่
ถึกแล้วนี่หอมท้อง
ดีนะ
ต้นมันบ่คือกันเด้
เด้ ตอนนั้นน้ำว้าแม่นบ่
น้ำว่าพุ่น
อุ้ยอ่อนซอนกล้วยพ่อใหญ่ก็จะงามมากเลยนะคะนั่นน่ะ กล้วยของคุณตาก็จะงาม อันนี้น้ำว้า แต่ว่าตรงนี้เป็นหอมทองนะคะ หอมทองป้าเคย ซื้อพันธุ์ตั้งแพงได้ไปปลูกตอนนั้น แต่ว่ามันตายนะคะ มันตายเพราะว่ามันขาดน้ำหน้าแล้งอะ แต่ตอนนี้ลองดูอีกสักตั้งหนึ่งว่า เราจะ ภาคเพียรเอาให้มันได้ขยายพันธุ์ได้งามๆเหมือนเพิ่นไหมเนาะ นี่ป้าจะพาดูบ้านของคุณตานะคะ ก็จะงามมากนะคะเนี่ย เป็นระเบียบมาก ต้นไม้ประดับกระถางไม้ประดับของ ชวนชมนะคะ ชวนชมก็ สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย เนี่ยคุณลุงอ่อนจันทร์ก็กำลังขุดเอา กล้วยนะคะขุดเอากล้วย โอ้หอมทองนะคะ แต่สำหรับหน่อกล้วย5 เครือนะคะกล้วย5 เครือได้แล้วนี่นะคะ แล้วก็ได้กระชายขาวด้วยกระชายขาวตอนที่คุณลุงเอาไปปลูกเยอะๆที่เป็นแปลงตอนนั้นไม่ขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าโดนฝนมาพอดีหรือว่าเป็นเพราะอะไรไม่ขึ้นเลยเสียดายมากปลูกตั้งเยอะนะคะตั้ง3 กิโล หัวเขาให้มาจะขยายพันธุ์ตั้ง3 กิโลไม่ได้ผลเลยค่ะตอนนั้น เนี่ยมาเอากับคุณตาไป สัก 2-3 ต้นนะคะเอาไปปลูก ไว้ ใส่กระถางไว้ก่อน พอได้ขยายพันธุ์ ได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ หน่อกล้วยของคุณตา ขึ้นเยอะมากคุณลุงต้องดูด้วยค่ะ อันนี้นะคะคุณตาทำแบบ ต้นใบไม่ได้มีใบรกรุงรังเลยนะคะคุณตาทำแบบสะอาดเรียบร้อยสวยงามเลย แล้วก็ใบเก่าที่ตัดออกก็เอาไว้ตรงโคนต้น แบบนี้ให้เป็นปุ๋ยนะคะ เนี่ยคุณตานี่คือเกษตรตัวอย่างเลยนะคะตั้งแต่ตอนหนุ่มท่านก็ได้ รับโล่รับเหรียญอะไรเยอะแยะจากการทำเกษตรนะคะ
ฟันต้นมาละกอันเฮามันชุบเอาฟันต้นมันใส่เงามาเลย
ปุ๋ยเห็นบ่
เออ มันจะเป็นปุ๋ยตลอดเลยเห็นบ่
ก็เป็นปุ๋ยไม่ต้องเอาทิ้ง
ใบเบยมันน่ะมันก็
คุณยายบอกว่าเอา
ฟันฟันฟันซับซับซับไปเลย
ใบ สับใส่โคนต้นมันก็จะเป็นปุ๋ย
ใส่รถก่อน
อันนี้คุณลุง เอาใส่รถไปแบบนี้คุณลุงไม่เอาใบออกหน่อยเหรอ
บ่
เออหน่วยมันเห็นบ่
คะ ว้าวขอดูเดี๋ยวไปดูลูกที่
อันนั้น ได้ว่าเมื่อนั้นมันสุกต้นนั้น ก็แบ่งให้ลูกให้หลานกินเนี่ยดีเขาก็กิน
ไปดูลูกของกล้วยหอมทองเมื่อสักครู่นี้ที่ คุณลุงอ่อนจันทร์ขุดเอาไปนี่เห็นไหมคะ คุณยาย ลูกโตสวยงามมากเลยนะคะเห็นไหมถ้าเห็นลูกแบบนี้แล้วก็เป็นตาอยากปลูกเนาะพี่น้อง <laughs> FC ค่ะ ป้าก็จะลองดูอีกสักตั้งหนึ่งว่ามันจะงามให้ได้กินเหมือนที่คุณตาปลูกไหมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าก็ฝากไว้สั้นๆพร้อมกับ ลูกกล้วยหอมทองที่เป็นตัวอย่างให้ดูว่าเราจะขยันปลูกแค่ไหนนะคะจะได้แบบนี้สวัสดีค่ะ